จริงตอนแรกแอบลังเลว่าตอนแรกว่าจะเลือกน้ำมัน ต่ออีกสักวันนะเพราะว่า2วันที่ผ่านมาเลือกปตท.สผ.ไป
ใช่
ตอนเช้านี้จริงๆอยากจะเลือกท็อปนะแต่ว่า ตอนแรกเลือกไปแล้วแล้วพอพี่กดมีอัปเดตค่าการกลั่นมา จาก6เหรียญกว่าเหลือ3 เหรียญก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะเอาตัว
ตามเดือนกว่า ครับ
defensive ดีกว่าก็เลยหยิบ
ครับ
ADVANC มาอีกทีหนึ่ง
ครับผม
นะครับสำหรับหุ้นเด่นวันนี้เนาะ16 มิถุนายนนะครับก็เรื่องของภาพกำไรนี้ทุกท่านน่าจะทราบอยู่แล้วว่าแข็งแรงอยู่แล้วนะครับรายได้โต
<coughs> ใช่ครับ
margin ดี
อืม
กำไรก็โตแรงกว่ารายได้
อืม
ปีตั้งแต่ปีที่แล้วต่อเนื่องปีนี้น่าจะเป็นปีที่ กำไรของกลุ่มสื่อสารเนี่ยโตเป็นแบบ double digit อะ
ใช่
เนาะก็ปกติรายได้เขาโตแค่ 2-3% นะกำไรก็โต ช้าๆแต่ว่าช่วงที่ผ่านมามันมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเรื่องของโทรคมนาคมเรื่องของการแข่งขัน
ครับ ใช่
จำนวนผู้เล่นที่ลดลงก็เลยทำให้ภาพการทำกำไรเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวปีนี้ช่วงปลายเดือนจะมีประมูลคลื่นความถี่
ใช่วันที่อะไรนะ
นะครับ 20กว่าจำวันเป๊ะๆไม่ได้นะครับ
29 มั้งเห็น
29
ประมาณนั้น
บอกว่า
29ค่ะ
29นะครับเพราะว่า
ครับ
ADVANC กับ True ก็ผ่าน
ใช่ผ่านคุณสมบัติล่าสุดกสทช.ประกาศแล้วผ่านคุณสมบัติ
คนตลอดไปแล้วเนาะ อา ครับ
ก็ถ้าไม่ผ่าน ก็ไม่มีใครมาบ่นมาเลย 2คน
ก็ไม่รู้จะ <laughs> แล้ว
นะครับ ก็อันนี้มันก็เป็นตัวสะท้อนว่าแล้วจำนวนคลื่นนะรอบนี้จะประมูลต้อง4คลื่นแล้วก็ยังไม่เหลือยังไม่รวม
อืม
1,800 นะ 1,800 เดี๋ยวจะประมูลอาจจะเป็นครึ่งปีหลังปลายปีอีกทีนึงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
คลื่นตอนนี้คือเยอะมากเทียบกับ
อืม
ผู้เล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยราคา ไม่สูง
ครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นบวกกับกำไรระยะยาวแน่นอนเพราะประมูลทีนึงก็ต้องมีนู่นอ่ะ15
ครับเป็นบวกกับใช่
ปี
ใช่ครับ
เนาะ เพราะฉะนั้นปีนี้กำไรน่าจะยังโต double digit ได้ต่อนะครับตลาดมองกันปีนี้กำไร ADVANC จะอยู่ที่ 40,000 ถึง 41,000 ล้านก็ตกเฉลี่ยไตรมาสละหมื่น
อืม
ไตรมาสละหมื่นนะครับกลับมาเป็นระดับกำไรที่
ไตรมาสละหมื่น
เรียกว่าเคยทำได้ในช่วง10 ปีที่แล้ว
10 ปีที่แล้วคือโต
ก่อนที่จะประมูลแพงๆ 4G แพงๆเมื่อก่อนกำไรไตรมาสอะไรเนี่ย
อืม
9,000 10,000 ตอนนี้กลับมาได้แล้วใช้เวลาเนี่ย10
อืม
ปี
10ปี
นะ
โอ้นาน
แล้วหลังจากนี้เนี่ย ก็ถ้าคลื่นไม่แพงแล้วอะแล้วการแข่งขันมันไม่แรงแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลที่จะกลับไปย้อนกลับไปเหมือนในอดีตว่ากำไรจะเหลือไตรมาสละ
อา
6-7 พัน
ครับ
ก็คงจะไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับก็ เป็น defensive play ที่เราคิดว่ายังแข็งแรงท่ามกลางความไม่แน่นอนอยู่นะครับเกิดสงครามต่างประเทศรุนแรงขึ้นนะครับหรือภาษีทรัมป์หรืออะไรต่างๆถ้าเกิดว่ามันมีประเด็นที่เป็นลบออกมาขึ้นเนี่ยก็เชื่อว่า
อืม
ADVANC น่าจะยังแข็งแรงหรือต่อให้ทุกอย่างกลับมาดูดีเนี่ย ADVANC ก็ยังเป็นตัวที่กำไรก็ยังโตแข็งแรงโตดีตามภาพเศรษฐกิจไทยได้นะก็หยิบมาแนะนำวันนี้นะครับราคาเป้าหมาย317
ใช่
บาท
อา
โดยประมาณนะจาก Consensus นะครับแนะนำซื้อ